สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงคะ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวัน เพราะว่าคุณครูปิดหน้าปิดตาเนาะ คุณครูอัดตอนหน้าสดค่ะ ก็เลยไม่อยากให้เห็นหน้าแบบ เพราะว่าหน้าสดคุณครูอ่ะเหมาะสำหรับการกันผีมากกว่าที่จะเจอหน้าใครนะคะ ชั่วโมงที่แล้วคุณครูซ้ำย้ำทวนให้ไปแล้วนะคะ เรื่องนิราศเดือนนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาพาทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาจ้า แบบฝึกหัดใครไม่มีนะคะ ให้ทำลงในสมุดนะ เรื่องนิราศเดือนนะคะ จะอยู่หน้า 186 187 นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า 186 หน้า 187 ตัวนี้นะคะคุณครูเก็บ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวชี้วัดนะคะ นักเรียน ข้อ 1อ่ะ มาดูข้อ 1 นะจ๊ะ อุ๊ยทำไมมันเบลอจัง อ่ะนะคะ ข้อ 1อ่ะครูจะอ่านให้ฟังเรียนอ่านตามได้เลยนะคะ ที่หน้า 187 นะคะ ให้นักเรียนสรุปสิ่งที่คนไทยนิยมปฏิบัติมา ในประเพณีต่างๆ จากเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะนิราศเดือนเนี่ย คำว่าเดือนในเรื่องรวมจันทร์ของลำเจียกนิราศเดือนเนี่ยมันหมายถึงเดือนทั้ง 12 นะคะใน 1 ปีนะคะ ทีนี้ ในแต่ละเดือนก็จะมีประเพณีนั้นๆนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนสรุปสิ่งที่นักเรียนได้อ่านจากบทเรียนนะคะ แล้วก็ได้เรียนผ่านที่คุณครูสอนไปนะคะ ทั้ง 12 เดือนเลย แต่ในเนื้อหาเขาจะพูดถึง ลอยกระทงมากที่สุดใช่ไหมคะแต่ครูอธิบายไปแล้วว่าในแต่ละเดือนมีประเพณีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนสรุปสิ่งที่คนไทยนิยมปฏิบัติในประเพณีต่างๆ จากเนื้อเรื่องที่อ่านมาประเพณีละ2ข้อนะคะ เช่น ประเพณีสงกรานต์ ตัวอย่างคำตอบสงกรานต์เขาทำอะไรบ้างอ๋อสาดน้ำค่ะครูอย่างนี้เหรอโอ้มันใช่อยู่แล้วอันนั้นคือการนิยมทำนะคะ แต่ว่า ในแนวปฏิบัติสงกรานต์ทำอะไร 1ทำบุญตักบาตรใช่ไหมทำบุญตักบาตรไหว้พระ ไปขอพรจากญาติผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ เอาดอกมะลิเอาดอกไม้ไปขอพรจากผู้ใหญ่ใช่ไหมประเพณีสลากพัดล่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่าง ประเพณีสลากพัดก็คือการเตรียมสิ่งของที่จะไปทำบุญตกแต่งสวยงามอ่ะคล้ายๆเครื่องสังฆทานใช่ไหมคะของใช้ที่พระสงฆ์ต้องใช้ในขณะที่จำวัด แล้วมีอะไรอีกนำสิ่งของถวายพระด้วยวิธีการจับฉลากนะคะ ประเพณีเข้าพรรษาทำอะไรอะคะ ถวายเทียนเหรอถวายต้นเทียน ทำอะไรอีกคะหล่อเทียนประดับตกแต่งต้นเทียนให้สวยงามแห่เทียนไปถวายวัดนะคะประเพณีสารท สารทคืออะไรครูพูดไปแล้วนะสารทเดือน10ใช่ไหมคะประเพณีสารทเช่นทำขนมกระยาสารททำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลหาคนที่ล่วงลับไปแล้วอันนี้คือแนวคำตอบนะคะ ประเพณีทอดกฐิน มีอะไรล่ะคะทอดกฐินคุณครูจองกฐินเป็นเจ้าภาพกฐินทอดกฐินแข่งเรือเนี่ยนะคะประเพณีลอยกระทงเช่นอะไร อย่างคุณครูสอนเพื่อนในห้องมานี่จะเมาให้ฟัง คุณครูสอนเพื่อนในห้อง ออนไซต์เนี่ยครูถามว่า นักเรียน ครูก็จะ บอกไปนะ ทำไมต้องเริ่มต้นที่เดือน5ครูบอกว่าเพราะว่าเดือน5มันมีประเพณีสงกรานต์สงกรานต์ต้องทำอะไรคะนักเรียน สาดน้ำไงครูมันร้อนก็ อ๋อก็ใช่คือมัน ในการปฏิบัติคือเขาเล่นน้ำสาดน้ำทำไมต้องเริ่มต้นที่เดือน5สงกรานต์เพราะวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็เลยเริ่มต้นที่เดือน5แล้วเดือน6ฝนมันตก เดือน6ฝนตกทำอะไรคะนักเรียนครูถามเพื่อนในห้อง เพื่อนในห้องตอบว่าอะไรทราบไหม ฝนตกน้ำก็ท่วมครูอุ้มพาดำน้ำก่อน โอ้ยอุ้มพาดำน้ำครูอยากจะกรี๊ดมากเลย ฝนตกชาวนาก็ต้องได้ทำนาใช่ไหมเขาจะมีประเพณีอะไรคะที่เป็นขวัญกำลังใจให้ชาวนาแรกนาอะไรตอบครูซิ เพื่อนตอบว่าอะไรทราบไหมคะ ครูแรกนาเกี่ยวข้าวก่อนโอ้ยเข้าป่าไปได้อีกแหมนักเรียนจะตอบแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรคุณครูบอกแนวทางของการตอบคำถามแล้วนะคะประเพณีลอยกระทงมีอะไรบ้างที่นักเรียนได้อ่านได้เรียนที่คุณครูบอกนะคะเช่น1ลอยกระทงเล่นดอกไม้ไฟ ทอดผ้าป่าใช่ไหม เปิดมาที่หน้า188 188ข้อ2เห็นไหมคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำที่ใช้เปรียบเทียบถึงเรื่องต่างๆให้ถูกต้องตามเนื้อเรื่อง ตัวอย่างความรักหนักกว่าภูเขา เจ็บใจ เจ็บกว่าเจ็บกาย บอระเพ็ดขมกว่า สิ่งอื่นใดในโลกใช่บอระเพ็ด ถ้าถามว่านักเรียนรู้จักบอระเพ็ดไหมนักเรียนก็จะตอบครูว่าไม่รู้จักหรอกครูบอระเพ็ด มันจะเป็น เถาวัลย์ชนิดหนึ่งแล้วอุ๊ยครูคันจมูกต้องมีคนคิดถึงครูแน่เลยนักเรียนใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันจะเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งอะ สมัยคุณครูแบบ ตอนครูแบบ เป็นเด็กๆเขาจะเชื่อว่าแบบเวลาจะให้ลูกหย่านมเขาจะเอาบอระเพ็ดมาทาเต้านมนะเวลาที่เด็กจะไปงับดื่มนมแม่ก็จะขมก็จะไม่กินอะไรแบบนี้นะคือมันให้ความขมอยู่ในเนื้อเรื่องเขา จะแบบเปรียบเทียบ ถึงสิ่งต่างๆเพราะว่านิราศเนี่ยเนื้อหาจะเป็นไปในทางแบบเปรียบเทียบเปรียบเปรยการเดินทางไกลไปเจออะไรก็จะมาเขียนลงเป็นคำกลอนแล้วก็จะไปรำลึกถึงนางผู้เป็นที่รักพูดถึงความรักรำพึงรำพันพรรณนาอะไรแบบนี้เขาก็เลยจะใช้คำเปรียบเทียบบรเพชรขมกว่าสิ่งใดๆแต่ยังไม่ขมเท่าความรักที่ไม่สมหวังของพี่ให้น้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำพูดคมกว่าดาบเงี้ยนะคะลมปาก แรงกว่าแรงลมเพราะว่า แม้เป่าทีเป่าหูทีหูก็เบาได้นะเธอเขาเปรียบเทียบนะคะเมารักมึนเมากว่าสิ่งใดๆแม้นไม่เมาเหล้าไม่เมาเหล้าแล้วเรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน แม้นเมาเหล้าแม้นเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำค่ำคืนอ้าว นิราศเหมือนกันนะอันนี้คือเขียนคำที่ใช้เปรียบเทียบถึงเรื่องต่างๆตามเนื้อเรื่องนะคะอ่ะ ทีนี้ตรงนี้จะเป็นท1.1ป4/7นะคะให้นักเรียนตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นตรงนี้คือเก็บ10คะแนนนะคะถามว่าการที่คนรุ่นใหม่มักจะดัดแปลงกิจกรรมประเพณีไทยไปตามยุคสมัยนักเรียนคิดว่าดีหรือเปล่า อย่างลอยกระทงเนี่ย ลอยกระทงเนี่ยที่เขาจัดเดือน12วันเพ็ญเดือน12มันใหญ่มากพระจันทร์ใหญ่มากขอขมาเจ้าแม่คงคาอะไร กลับกลายเป็นคู่รักไปลอยด้วยกันแล้วก็ไปไหนตอนไหนเลยเถิดดีไหมอ่ะ จากเผาเทียนเล่นไฟหรือประเพณีอะไรงดงามก็จุด พลุจุดประทัดเสียงดังแล้วก็ไปโยนใส่มือกันโยนใส่คนจนเกิดความเสียหายยิงปืนขึ้นฟงขึ้นฟ้านักเรียนคิดว่ามันดีไหมนะคะเพราะเหตุใดทำไมถึงไม่ดีถ้าเป็นคุณครูตอบก็จะบอกว่าเพราะว่าการดัดแปลงกิจกรรมเนี่ยอาจทำให้ประเพณีดั้งเดิมอ่ะมันหายไปหรือว่ากิจกรรมบางกิจกรรมที่มันไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยมันก็สร้างความเสียหายให้กับคนอื่นได้นะคะถ้าเป็นครูตอบนะครูบอกแนวทางนะคะ ต่อไป หากประเพณีต่างๆของไทยมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันนี้คุณครูถามความคิดเห็นที่เวลาตอบจะต้องตอบเป็นเหตุเป็นผลนะคะตอบให้สอดคล้องเช่นประเพณีไทยก็จะลบเลือนไปเกิดประเพณีใหม่ๆขึ้นไม่มีความเป็นไทยหลงเหลืออยู่ คือจะไม่มีรากเหง้าของเราอ่ะ สิ่งดีงามที่เราเคยปฏิบัติสืบทอดกันมามันก็จะหายไปอันนี้คือแนวทางคุณครูตอบนะคะต่อไปข้อ4ใหญ่นะคะข้อ4ใหญ่หน้า189หากนักเรียนได้เข้าร่วมประเพณีสงกรานต์ที่จะถึงนี้เดือนหน้าลืมไปว่า ที่ผ่านมาไม่มีอะไรแต่เดือนนี้มีนานะคะเดือนหน้าก็ต้องเป็นเมษาใช่ไหม ถ้านักเรียนเข้าร่วมประเพณีสงกรานต์นักเรียนจะปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามประเพณีไทยอย่างไรบ้าง เขียนสิ่งที่จะปฏิบัติมาเป็นข้อๆในประเพณีสงกรานต์นะเพราะอยู่ในข้อแรกครูบอกไปแล้วว่าหนึ่งนะเราตักบาตรทำบุญรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะนั่นก็อู้สาดน้ำใส่กันครูปะแป้งสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่อังไม่ได้นะคะไม่ถูกประเพณีที่ดีงามนักเรียนจะปฏิบัติยังไงนะคะเช่นหนึ่ง ทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะ สองรดน้ำขอพรก่อเจดีย์ทรายส่งน้ำพระเล่นสาดน้ำแล้วก็ปะแป้งอย่างสุภาพอันนี้ได้ตอบในแนวนี้ตอบได้นะคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ ตรงนี้ ให้นักเรียนเขียนบรรยายสิ่งที่ชาวบ้านปฏิบัติหรือเหตุการณ์ที่ประทับใจในวันสำคัญ ทางประเพณีอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง ความยาวประมาณ 2-3 บรรทัดนักเรียนประทับใจประเพณีอะไรทั้ง 12 เดือนในนิราศเดือนที่คุณครูสอนไปนะคะสงกรานต์ก็พูดถึงประเพณีสงกรานต์สมมติครูบอกว่าครูชอบสงกรานต์เพราะอะไรครูถึงชอบเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะนำอาหารไปทำบุญกันที่วัดแล้วก็ส่งน้ำพระจากนั้นไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะคะแล้วก็เล่นสาดน้ำกันสนุกสนานก่อเจดีย์ทรายทั้งหมดนี้เป็นภาพของความอบอุ่นสนุกสนานแล้วก็ประทับใจอันนี้คือเหตุผลที่คุณครูบอกว่าครูชอบประเพณีสงกรานต์ถ้าใครบอกว่าชอบลอยกระทงเพราะว่า พระจันทร์สวยมากเลยนะแล้วก็นักเรียนก็ได้ปฏิบัติ ได้ประดิษฐ์กระทงขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ได้นำไปลอยได้แบบ ขอขมา เจ้าแม่คงคา อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้พบปะเพื่อน ได้แต่งกายแบบย้อนยุคอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือเหตุผลของนักเรียนแต่คุณครูยกตัวอย่างแนวทางการตอบนะคะต่อไปนักเรียนเปิดมาที่หน้า190จะเป็นแบบทดสอบวัดผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะคะตรงนี้คุณครูเก็บ6ตัวชี้วัดเหมือนกัน10ข้อนะคะเลือกตอบได้เลยแนวทางการตอบเนี่ยเวลาที่คุณครูสอนนะคะบางทีคุณครูจะพูดเล่นเล่นมกตลกอะไรของคุณครูนะคะแต่คำที่คุณครูนำมาใช้เนี่ยจะเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหาเกือบทั้งหมด นะคะครูอาจจะพูดตลกไปก็ได้แต่คุณครูจะพูดอยู่ในเนื้อหาเพราะฉะนั้นทุกคำเนี่ยจะมีความหมายหมดเลยบางคำครูก็พูดรัวไปพูดไม่ชัดนะคะแต่คุณครูก็จะมาอธิบายใหม่อีกรอบอยู่ดีนะคะทำเสร็จแล้วคุณครูให้เวลา ที่รักคุณครูไม่ได้ให้นักเรียนทำวันนี้ส่งวันนี้นะคะนักเรียนส่งได้เสาร์อาทิตย์คุณครูจะมีเวลา8ชั่วโมงในการที่จะนั่งไล่ตรวจนะคะแต่ถ้าวันปกติถามว่าคุณครูเปิดไหมเปิดแต่คุณครูจะเปิดแบบมีเวลาเปิดอาจจะไม่นานแล้วก็จะมีเวลาเช็คไม่นานอาจจะห้องนึงอาจจะไม่ได้หลายคนนะคะแต่ถ้าสมมติว่าครูให้เวลาทำมันอาจจะมีงานหลายวิชานะคะ อาจารย์หลายๆท่านคุณครูหลายๆท่านอาจจะสั่งงานพร้อมกันนักเรียนจะทำไม่ทันวิชาครูแป้งส่งวันเสาร์อาทิตย์ได้นะคะครูจะมีเวลาในการเปิดเสาร์อาทิตย์ไม่ใช่ส่งมา4 ทุ่มให้ครูไปตรวจ4 ทุ่มนะคะถ้านักเรียนส่งมา4 ทุ่มได้แต่ครูอาจจะตรวจหลายๆวันข้ามเพราะว่าคุณครูต้องไล่ตามงานสำหรับคนที่เขาเพิ่งส่งงานแรกๆด้วยนะคะครูก็จะเช็คความถูกต้องเช็คว่ามันครบจำนวนหรือเปล่าอะไรใดๆนะคะ ตามนี้เสร็จคาบจะทำก่อนหรือทำวิชาอะไรก่อนก็ได้วิชาครูแป้งส่งเสาร์อาทิตย์ได้นะคะโอเควันนี้พอแค่นี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครูมีอะไรมาฟังนะคะอาจจะเป็นแนวทางการตอบหรือว่าครูจะให้ทบทวนอะไรใดๆค่อยพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย